กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนบ่ว่าลาวไทยหรือต่างประเทศ ยินดีเข้ารับชมช่องบ่าวขวัญบ้านนา
มองก็อย่าเนาะสำ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
มื้อนี้บ่าวขวัญก็สิมาเฮ็ด ทอดมันกรอบให้กินพี่น้องเอ้ย
ทอดมันเทศบ่
อืมปกติเขาฮ้องมันม่วงแต่บ่แม่นอันนี้มันมันคนละพันธุ์กันเด้ อันนี้มันแบบใจสีขาวจักเขาฮ้องมันหยัง ส่วนบ้านน้องมวยฮ้องมันแกล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิออกมาคล้ายๆกล้วยพี่น้อง
อันนี้บ่าวขวัญก็ผ่านมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า ลอกกาบแล้วตอนน้องมวยเพิ่นนอน น้องมวยก็นอนก่อนลูกชายแหละ หาก็นอนได้ ดื้อขนาดทุกคนเลย
ได้ที่เลยเนาะ
เพิ่นหาการ เฮียนย่าง
เฮาเฮ็ดแล้วเราก็สิได้ไปทอดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันว่าหน้าตามันสิเป็นแนวใดเนาะ
อันที่ทอดแล้วก็ให้พี่ให้น้องมื้อนะ
นะมีอันทอดแล้วบ่
แม่
นี่แหละพี่น้อง งามบ่พี่น้อง
เป็นแบบ
ซิมดูแม่ แม่เฒ่าเป็นคนซิม
ที่กินกับข้าว
ยำเบิ่งก่อนดู
อืม โอ้ฮะเออ
อืม
เออเสียง
แซ่บทั้งมัน
กรอบรสของพี่น้องเอ้ย
โอ้ ลูกเขยก็หูดังผึ่งพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเราบ่ทันใส่อันยังสิใส่กะทิกับน้ำตาลให้พี่น้องเอ้ย
แม่ เดี๋ยวเราก็สิลองซิมเนาะเบิ่ง เออตัวขาวนี่มันอยากอ่อนเด้อเฮ้ย นะ
เฮ็ดแบบอ่อนเด้
ก็คือ
มันมีแบบอ่อนแบบแข็ง
อืม
เฮ็ดสองแบบ
เอาแบบอ่อนนี่มันบ่อยากสุก
พอดีข้อยก็จะว่า
เดี๋ยวสิยำไปเบิ่งอีกเทื่อพี่น้อง
เอาไว้ให้หนูนะบ้าง เอาเอา เราสิอ่ะ จะไปซื้อเอาหน้า
เป็นไงพี่น้อง กรอบคักบ่
ข้าง
อืม
จักเออ
เฮ็ดขายก็ได้อันนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ยังทันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาบ่ทันนั่นไปเอือบกับอัน
บ่ทันได้ใส่น้ำตาลยังหวานเลยนี่นะ
แม่น ตัวใดที่เฮาเอาอันนี้เข้าบ่ถึงเฮาก็ มาผ่านเอา
กินแล้วก็อยากกินอีกพี่น้องเอ้ย พอแล้วพี่น้อง
ทาง เมื่อแล้วจะทำเชิง
จากที่ผ่านแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญก็สิมาตั้งเตาเนาะแล้วก็ ใส่น้ำมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรอให้น้ำมันเดือดเฮาจังสิค่อยอั่น เอามันที่เฮาอั่น ผ่านเนาะเอาเอาลงไปหั่นแหละ อันนี้ก็สิเป็นตัวเห็ดแล้วพ่อแม่พี่น้องก็เห็ดบ่หลายปานใดเราก็เลยเห็ดเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวพ่อใหญ่เพิ่นมาแต่หน้าเนาะเพิ่นก็อยากกินเด้เพราะว่าเราเห็ดหน่อยเดี๋ยวมันสิอันนั้น
ลายมันลาย
พี่น้องไปหาปลา
มันขนาด
ทอดน้ำมันนี่ น้ำมันบ่ดำเนาะทอดมันนี่
แม่น
น้ำมันเหลืองพี่น้องเอ้ย
ถ้าเป็นทอดกล้วยนี่โอ้ยน้ำมันนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยดำเบิด
อือ
อันนี้พ่อแม่พี่น้องนี่
คุณยายโอนนะ
มาเบิ่งกันเลยเนาะ
บ่กล้าเข้าไปใกล้พี่น้องเอ้ยย้านน้ำมันกระเด็นใส่
ทดสอบว่ามันฮ้อนจริงหรือบ่
เด้น่ะฮ้อนส่ำนั้นแหละ
วิธีทดสอบมาก็เอาจุ่มมึงซะก่อนพ่อแม่พี่น้อง พอเฮาผ่านบางอยู่แล้วเนาะก็
อืมเอาออกอยู่จองกัน
สิเอาปลาไว้นั่นนี่
น้ำมันนี่แบบเหลืองงามคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็มักเฮ็ดทอดเฮ็ดจืนเนาะ เรือนไผ่ มาพี่มีน้ำมันพืชถือใจบ่าวขวัญพี่น้องเอ้ยมีแต่อยากทอดอยากจืนแนวนี้เพิ่นจังแห้ง
อยู่บ้านเนี่ยก็ถึงใจบ่ความมีน้ำมันโหลด
อย่างเพิ่นมีน้ำมันรด
เอ้า
มีน้ำมันรดเลยทอด
อยู่บ้านมีน้ำมันโหลดแต่น้องมวยด่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไฟบ่หยุดบ่หย่อนเพิ่นว่า
แล้วแหละพี่น้องบัดนี้
บางคนก็จะประมาณนี้เนาะ
ตัวนี้เหลืองกรอบคักเด้
การทอดขายมันสิผ่านบ่พอแม่พี่น้องมันสิผ่านอยู่บ่นี่
อือ
เม่นซอยกันเด้อ
เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาคือขนุนนี่เนาะ เบิ่งคือเนื้อขนุนนี่พี่น้องเอ้ย
คนทางบ่ พอกวนน้องมวยนี่จักหน่อยมื้อนี้
หนทางก็เอาไว้ให้เจ้ากิน บ่ค่อยถือกันปานใดดอกพี่น้องเอ้ย บ่แม่นคู่รักคู่แพงดอกคู่เวรคู่กรรม
จะได้กระทาเบิ่งตาส้มตอนเฮาเฮ็ดแล้วพ่อพี่น้องตอนเฮาสิมาเจียวอัน อัน น้ำตาลนี่เนาะ สิ <laughs> เป็นจังได
หึเจียวน้ำตาล
เออบางคนยังจะเจียวกับน้ำตาลใส่กับอันนี้อยู่ได้
เรียกว่าน้ำตาโตลง
ลองมือบ่พี่น้อง อืมเอาเบิ่งดูน้องมวย กลัวตัวไหนอีก ไปไหน
แซ่บอยู่
เอาตามน้องมวยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมักกรอบ แต่ว่าบ่าวขวัญเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิบ่มักปานใดแบบนี้ นี่เฮามักแบบนี้ อืม มันอ่อนดีเด้นี่ แต่สิกินให้พี่ข้างนอกนี่ อืม อืมแซ่บอี มัน เฮ้ยมันกรอบกรอบ
อืมน้ำมันหอมบ่นะซัก
เอามาประทานอื่นดิ
นี่แนวตอประแดงให้ตัก
มันไม่กิน กรอบเลยพี่น้อง
เฮ้ยแล้วเอายังมาใส่กระทะอยู่พี่น้องใส่กระทะอะไรให้น้ำมันมัน
หม้อสุดท้ายแล้วพี่น้อง
มันจะทอดขึ้นมาพ่อพี่น้องมาเบิ่งนำกัน สุดยอดเลย
เต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามมาพี่น้องเอ้ย มีทุกสี เหลืองคักเลยพี่น้อง
ถ้าบ่าวขวัญเฮ็ดขายนี่ผ่านบ่พ่อแม่พี่น้องมันสิผ่านอยู่บ่นี่ สิพอได้เป็นอาชีพใหม่ของบ่าวขวัญอยู่บ่
ให้เบิ่งใกล้ๆเนื้อมัน แบบ ส่องหาตะเวนก็เห็นพี่น้องเอ้ย
เป็นหยังคือสองหาตะเวนเห็น
เอาแล้ว เมื่อไรเครือมันหัน
อ่าหม้อสุดท้าย ต่อไปนี้ก็สิปรุงรสชาติพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าสิปรุงรสชาติแบบใดเนาะ
เมื่อไรแนวตี
มาลุ้นนำกันพี่น้อง
มาเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวอีช่างนี่ใส่เค็มเนี่ยนี่มึงเอาไปเหมียนในใส่มึงหยิบ นี่นี่ละ นี่นี่ช่างไม่ได้เห็นหยิบบินบินเลย
อันนี้เฮากับ เป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับ
เค็มมีมึงไหวอันนี้
เฮ็ดนั่นลองเฮ็ดเบิ่งหั้นแหละ ก็ถือว่าออกหน้าตามาก็ดีพอสมควรอยู่
โอเคอยู่พี่น้องแต่ตอนนี้บ่โอเคเลยพี่น้องนี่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 เนาะพี่น้องเนาะบ่โอเคเลยตอนนี้ นี่ดำเลยเนาะพี่น้อง ผ่านมาพี่น้อง คือสิคือสิขมมาว่ะ ชิมดูตัวข่อยสิใส่เมื่อกี้
อะไรนี่ นี่ <laughs> อันนี้ครับก็สิ
อืมน้ำมันบักหลายนี่ ใส่น้ำตาลกันเลยพี่น้อง
มาพี่
บ่ควรเฮ็ดแบบให้น้องมวยกินนำบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นใส่น้ำตาลหลาย
โอ้ยบ่ได้ใส่เบิดดอกน้องมวยเอ้ย <laughs> ยังสิแบ่งไว้อยู่
กะเราก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยฟังแต่เสียงหั้นนี่เนาะ ตัวเราซิมน่ะก็ ถือว่ากระทบกับร่างกายเราแรงเลย ไปหากินของผู้อื่นเฮ็ดดีกว่าเนาะพี่น้อง <laughs> ของผู้บ่าวพี่น้องเอ้ย
ก็สิแบ่ง เอาคันก็สิแบ่งให้น้องมวย
บ่บ่กินพี่น้องเอ้ย ผิดใจแล้วบ่กิน
เอาตัวไหนแหละ
บ่บ่เอา
บ่
บ่กินกันหยังวะ
มากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮ็ด สองแบบสองอย่าง แบบกินเลยหรือว่า
นั่งดีๆจะเป็นอะไร
อันนี้เฮาสิทดสอบเฉยๆดอกนี่พอตัวนี้กินแบบธรรมดา
เด่นเด่น
ตอนนี้คนก็เตรียมน้ำตาลให้พี่น้องเอ้ย
โอ้ แล้วละบ่บัดนี้ อ้าว น้ำน้ำมันคือหลายแท้เฮ้ย ใส่กะทิพี่น้อง
เฮาก็สิลองเบิ่งซื่อๆดอก อืมเติมเข้าไปเนี่ย
อืมอืม ลองซื่อๆเห็นสูตรแล้วบ่บัดนี้ มันไม่ถูกกันนะจ๊ะ นั่นนั่นจังไหนก็ อันน้ำตาลหั้นแหละสิไหม้เธอ
เป็นไงน้องหมวย หอมกะละมัง <laughs> หอมกะละมังทั้งแตก
เจ้ายังบ่เอาออกอยู่บ่เฮ้ยสำนั้นน่ะสุลวุ่นวุ่นวายพี่น้องเอ้ย มันติดเด้อค่ะมันถือตัวใดแล้วก็ถือแต่ตัวนั้นเลยน่ะ อืม
สุดยอดเลย
เอามาใส่อีกยุบมาใส่อีกมันหวานโพดเลยนะ
เออมันจะบอลค่ะ ไปดู
ทุกครั้งที่เฮ็ดกินก็สิประมาณนี้พี่น้อง หลานชายสองคนมายืนซ้อมแลม <laughs> นุ่งเสื้อกับนุ่งเสื้อทั้งหน้าทั้งหลังไอดินเอ้ย ซีมมึงดู
งามบ่ แซ่บๆน้องกันพ่อแม่พี่น้องแบบบ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะอันนี้แบบใส่น้ำตาลอันนี้น้องมวยเพิ่นกินน้ำได้อันนี้น้องมวยเพิ่นกินน้ำบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
ตัวใดก็บ่กิน
เพิ่นว่าเฮ็ดจังได๋ก็บ่กินเพิ่นว่าก็เฮาก็สิได้งาบก็ต้อง เบิ่งซีมึงดู อืมเข้ากันเลยน้องมวย อืม
เห็นบางทีเล่นน้ำลายเนาะ
มึงดูฮะน้ำตาลนี่
ได้ไหม ได้
เฮ็ดแล้วพี่น้อง
กินมึงดูฮะ
เห็นอย่างเห็นแล้วมันก็หมุน
จนเป็นหวัดตาย
อืมเข้ากันเลย
ใส่น้ำตาลได้พี่น้องสิเป็นแบบนี้
อืม
เสื่อมน้ำตาลใส่สันซะเนาะ
อืมคักคักคักแล้วเราก็จะไปกินกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
อืม ของ
ถึงเวลาลงมือแล้วพี่น้องเอ้ย
ของนานกิน
ตัวนี้คือสิตกเนาะแล้ว
กับเขา
เอาบ่กินแล้วเฮางอก บอกตรงๆลูกงอกบ่กิน
เนี่ยอันนี้คือช่องแบบ จะมีใส่น้ำตาลบ้าง
แม่น
สิกินได้จังได๋พี่น้องเอ้ยกินไปเมื่อกี้นี่ก็พิษไอแล้วพอแห้งเลยเนาะ
น้องสายกินเมื่อกี้มีฮอตพอยน้ำตาล
โอ้
ถ้ากินเข้าไปนี่มันก็หอมหอมกะทิน้ำ
จะกินกับข้าวแล้วแซ่บอยู่แม่
มันก็หอมกะทิน้ำเด้อ
มันเป็นอะไรล่ะมันแซ่บอยู่แหละ ตัวใส่น้ำตาลน่ะ
มันอยาก กินเหนียวเหนียว มันก็เหนียว
หอมกะทิเนาะนั่น แปลก ดี
หอยตัวในกระโตคือบ่มีพยอม
ตัวนี้ขายบ่ขาด
ว่านผม
ขาดบ่ขาดก็ มีผู้เดียวหั้นแหละเฮ็ดเนาะพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืมมา
บ่ทันได้ฮอดมื้อบุญดอกเนาะแต่ว่า
อืมสังเกตเบิ่งด้วยพ่อแม่พี่น้อง
อ้าโธ่ พวกแม่ค้าชาวขายก็มาขายกัน หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ลงไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เจ็บหัวพี่น้องเอ้ยเป็นไข้เป็นหวัดยังบ่เซา
น้องชายเบิดชวนลงอันน้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปหาปลามากะเกียมเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนั่นแหละเนาะน้ำขนมจีน
หลังจากที่กินแล้วเฮาก็สิได้ลงน้องกันต่อ
คันบ่ปวดหัวสิไปนำอยู่ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่า มื้อบุญก็ใกล้สิเข้ามาแล้วชาวบ้านคือสิแห่กันลงหลาย
อืมเหมือนแล้ว เปิดก็จะลงลายตรง
แต่ไม่ไหวปวดหัว
อืมน้ำตาลละลาย
มั่นครับเลยจะมีน้ำตาลนะ น้องม้อยผู้บ่อยากนะพอเป็นพี่น้องเอ้ยเขาอยากให้เบิ่งข้างล่างเอื้อน้ำลายน้ำ
จักแหละ เป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราเป็นหวัดเป็นไอก็บ่ค่อยได้กินหยังแต่เช้ามื้อนี้เราบ่ทันได้กินข้าวจักคำได้ ท้องน่ะร้องอยู่ปากบ่อยากซื่อๆ แล้วพี่น้องบ่ควันเพิ่นก็ได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้พ้อกันโอกาสหน้ากราบสบายดี